สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำประโยคจีบสาวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ ประโยคที่หนึ่งนะครับ Are you on Facebook? หมายความว่าคุณเล่น Facebook หรือเปล่าครับ สามารถใช้ Are you on บวกโซเชียลมีเดียต่างๆ อาทิ Are you on Instagram? ประโยคที่สองนะครับ Can I get your number? หมายความว่า ขอเบอร์โทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหมครับ Your number ในที่นี้หมายถึง mobile หรือ telephone number นั่นเอง ประโยคที่ สาม นะครับ I like for us to get together หมายความว่าผมอยากให้เราสองคนไปเดทกันจังเลยครับ Get together หมายความว่าใช้เวลาร่วมกัน ประโยคที่ สี่ นะครับ Have we met before? หมายความว่าเราเคยพบกันมาก่อนหรือเปล่าครับ มักจะใช้ตามหลัง excuse me ประโยคที่ ห้า นะครับ You are gorgeous หมายความว่าคุณงดงามเหลือเกินครับ Gorgeous เมื่อใช้กับผู้คนจะแปลว่าหล่อเหลาหรือสวยงาม แต่เมื่อใช้กับสิ่งของจะหมายความว่าความโอ่อ่าหรูหรา ประโยคที่ หก นะครับ I think I'm falling for you หมายความว่าผมตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว Verb to be บวก falling for หมายความว่าตกหลุมรัก หรือ falling in love นั่นไม่ได้หมายความว่าร่วงหล่น ประโยคที่ เจ็ด นะครับ I just can't stop thinking about for you หมายความว่าผมหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย การใช้ can't stop จะต้องตามด้วย v บวก ing เสมอ ประโยคที่ แปด นะครับ I can't get you out from my head หมายความว่าผมไม่สามารถสลัดภาพคุณออกไปจากหัวได้เลย สำนวนไม่สามารถเอาออกไปจากหัวได้เลยก็คือหยุดคิดถึงไม่ได้เลยนั่นเอง ประโยคที่ เก้า นะครับ To be with you that's all I want หมายความว่าการได้อยู่กับคุณคือสิ่งเดียวที่ผมต้องการ That's all คือทุกสิ่งทุกอย่าง ประโยคที่ สิบ นะครับ How are you still single? หมายความว่าไม่อยากเชื่อว่าคุณยังโสด ใช้ได้ในทั้งกรณีที่ต้องการถามว่าทำไมสวยขนาดนี้ถึงยังโสด หรือแกล้งถามไปว่าเขามีแฟนแล้วหรือยัง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประโยคจีบสาวเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ